นู่นนู่นมาอีกตัวหนึ่งยิงเลย ยิงเลย เตอร์ยิงอ่ะ
เอ๊ะไม่มี
เอ้า
ดิน
นี่ไงใช่ไหม ใช่แมนยูไหมเฮ้ยใช่ใช่ไซเรนเฮดไหมลูก
เอ้ย เฮดเฮดเฮดอยู่นู่นก่ะ
ไหน ไหนฮอตดูสิ
เฮดอ่ะ
วันนี้เราจะมายิงแมนยูเฮ้ยมาตามล่าไซเรนเฮดกันใช่ไหมลูกใช่ไหม
เชียวอะไรอ่ะ
แล้ว วันนี้เราจะมายิงแมนยูเฮ้ยมาตามล่าไซเรนเฮดอยู่ตึกร้างเนาะ
เอ้ย
โอเค
เฮดอยู่บนล่างเหรอเนี่ยอยู่บนไม้แล้ว
พี่คอปเตอร์ครับ พี่คอปเตอร์
อยู่กันด้วย
ไซเรนเฮด ตามตึกร้างนะครับ เพราะได้ข่าวว่า ตามตึกร้างมีไซเรนเฮดมากมายอ่ะมาดูกัน วันนี้ว่าเราจะได้ ไซเรนเฮดกี่ตัวนะ เนี่ย
จะไปไปจะไป
ฮะ
จะไปจะไปจะไปได้ไหน
ไปไหนแล้ว ระวังตัวนะลูกอันตรายนะ ไหนเราเจออะไร
ว้าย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 เนื้อเจ็บ
ยิงเลยยิงเลยไซเรนเฮดหรือเปล่า โอ้โห
เฮดเฮดเฮดอยู่นู่นก่ะ
ไหน ไหนฮอตดูสิ
เฮดอ่ะ รุยเฮดนุ่น
ฮัลโหลลูกได้หนึ่งตัวแล้วพี่คอปเตอร์ได้หนึ่งตัวแล้วไซเรนเฮด นี่ยา พี่คอปเตอร์ เจอไหมไซเรนเฮดพี่คอปเตอร์ ยิงเลยยิงเลยนู่นไงอยู่ซ้ายมือไงพี่คอปเตอร์ ยิงเลยยิงเลย
อยู่นอก ใจไหม
ตายไหมตายไหมดูสิ ตายไหม อ่ะนี่ไง ไหน ไหนพี่คอปเตอร์ดูสิตายไหม ตายไหมตายไหม มีไหม โอ้
ไปแล้วไปแล้ว เลยอ่ะ
ไหนพี่คอปเตอร์ดูซิมันตายไหมที่พี่คอปเตอร์ยิงอ่ะ
เอ๊ะไม่มี
เอ้า นี่ไงใช่ไหม ใช่แมนยูไหมเฮ้ยใช่ใช่ไซเรนเฮดไหมลูก
เอ้ย
นี่ไง
เฮ็ดออกมาแล้ว
ดูซิเดี๋ยวเอาออกได้ไหม
เฮ็ดไฟไหม้
เฮดไฟไหม
เฮ็ดไฟไหม้ออกมาแล้ว โอ้ยพังบ้านพังหมดเลยเนี่ยโอ้ยบ้านพังหลุดออกมาเนี่ยโอ้ย
ก็พี่คอปเตอร์ยิงไงลูกนี่ไงพี่คอปเตอร์ยิงเป็นรูเลย ไซเรนเฮดติดอยู่ในรูเลยเนี่ย เนี่ย พี่คอปเตอร์ยิงใส่ไซเรนเฮดเป็นรูเลยเนี่ย ยิงเหรอ เห็นดูสิ อ้าวตายแล้วเป็นไซเรนเฮดอะไรลูก ไซเรนเฮดอะไร นี่ครับน้องๆพี่คอปเตอร์ได้ไซเรนเฮดอีกตัวแล้ว เป็นไซเรนเฮดอะไรเนี่ย เฮดห้องน้ำเหรอลูกไซเรนเฮดอะไร ไซเรนเฮดโถส้วมครับชักโครก ไป ได้อีกตัวแล้วนู่นน้องมาอีกตัวนึงยิงเลย ยิงเลย
วิววิววิวไปแล้วไปแล้ว ผีไปแล้ว
ผีตายแล้วอยู่ไหนผีอ่ะได้หรือยัง
ผี
เห็นไหมลูกพี่คอปเตอร์ยิงใส่เป็นรูเลยครับเนี่ย เนี่ย ดูดิติดกำแพงเลย นั่นไงเห็นไหม นี่ไงโอ้โห พี่คอปเตอร์ยิงติดกำแพงเลยเป็นรูเลย เนี่ยโอ้โหเป็นเป็นรูเลยเนี่ย
ติด ติด
ไซเรนไซเรนเฮดหัวลำโพงอ่ะ
เอ้ย เฮ็ดหัวพอง
โอเคครับน้องๆ พี่คอปเตอร์ก็ล่าไซเรนเฮดได้ห้าตัวนะครับวันนี้ อ้าววันนี้พี่คอปเตอร์ก็ ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับน้องๆอย่าลืมกดติดตาม Kopcoor Family ด้วยนะ bye bye สวัสดีครับ